สวัสดีทุกคนนะครับ เหงาครับ ไม่มีอะไรทำครับ ไลฟ์ครับ อยู่โรงพยาบาลครับ เป็นโควิดครับ สวัสดีครับ ใครจะมาเยี่ยม เยี่ยมไม่ได้นะฮะ เขาห้ามเยี่ยมนะครับ ก็ มาอัปเดต อาการนะฮะ อาการตอนนี้ก็คือ เหมือนเป็นหวัด แต่จริงๆตอนนี้ใกล้หายละ เหมือนแบบ เหมือนเป็นหวัดทั่วไปเลยครับ มันไม่ได้ ไม่ได้น่ากลัว อย่างที่คิดนะฮะ แต่ก็ อย่างว่าไม่เป็น ไม่เป็นก็ดีที่สุดอะนะฮะ ใช่จริงๆไม่เป็นก็คือดีกว่า เดี๋ยว อีกแป๊บนึงก็จะได้กลับบ้านแล้ว แต่ก็คือต้องกลับไปกักตัวต่อนะ แต่ว่าเหมือนแบบที่โรงพยาบาลก็คือหมอเขาก็เช็คทุกวันก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วง ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ ก็มีเจาะเลือดไปตรวจ มีเอ็กซเรย์ปอด แล้วก็หมอเข้ามาแบบ แบบมาฟังฟังเสียงมาดูอะไรเงี้ย ก็ ให้ยา ฟาวิ พิลา ฟา ฟาวิอะไรวะ อะไรเออนั่นแหละ ฟาวินั่นแหละ กินไปห้าวัน เพิ่งกินครบไปเมื่อเช้า ได้กินครับ ได้กินยาฟาวิครับ อืม ตอนนี้อาการ ไม่มีอะไรมาก ยัง ยังมีแบบมีคันคอนิดหน่อยครับ แล้วก็ไอนิดหน่อย ฟาวิพิราเวีย แน่ โอเค อาการก่อนพบเชื้อเป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ฟาวิตามินไม่ใช่แน่ๆอาการก่อนพบเชื้อก็คือตอนแรกอะ คันคันคอแล้วก็เหมือนแบบกลืนน้ำลายแล้วแบบเจ็บคอนิดนึงใช่ไหม แล้วเราก็คิดว่า คืออย่างไรก็กลัวว่าเป็นโควิดหรือเปล่า ก็ ก็ตรวจ เอ ที เค ก็ไม่เป็น ตรวจแบบอยู่สองครั้งอะแบบเว้นระยะนิดหนึ่งก็ตรวจก็ไม่ขึ้นเสร็จปุ๊บ อ่าก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะหรือว่าทอนซิลอักเสบหรือเปล่าทอนซิลอักเสบแน่ๆ เพราะว่าตรวจแล้วก็ไม่เจอถูกไหม เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเริ่มมีคนในวงติดแบบตรวจแล้วขึ้นสองขีดแล้วก็พอดีประจวบกับคืนนั้นเนี่ยเราเริ่มเหมือนมีไข้อ่อนๆตื่นมาก็เลยรีบตรวจก็ขึ้นสองขีด แล้วก็นั่นแหละอย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับ มีคนบอกว่ากินยาฟาวิแล้วผมร่วงตะกี้แอบเห็นเดี๋ยวก่อนใครนะใครนะ กินยาฟาวิแล้วผมร่วงจริงปะเนี่ย แย่แล้วเลิกกินก่อน แต่ไม่ทันแล้วแหละมันหมดแล้ว ยามันครบโดสไปแล้วอยู่ดีนะฮะ นี่เราหามุมที่แสงมันถูกต้องพอดีก่อน มุมไหนดีวะเนี่ย อืม ฉีดวัคซีนไป ฉีดวัคซีนไปสามเข็มครับฉีดอ่า ซิโนแวคไปสองแล้วก็ แอสตรา บูสเข็มสามครับติดแต่ว่าเอ่ออีกคนหนึ่งอะบีบอะฮะฉีดไปสี่เข็มนะฮะซิโนแวคซิโนแวคแอสตราโมเดอร์นาติดเหมือนกันอาการเหมือนกันเลยครับคิดว่า เอ่อวัคซีนก็คงไม่ได้ช่วยสายพันธุ์นี้เท่าไหร่ น่าจะเป็นโอมิครอนนะครับ คุณเบียร์ เอส ดี เอฟ นะฮะก็เป็นหนึ่งคนที่ไปเล่นดนตรีด้วยกันแล้วก็ ติดพร้อมกันนะฮะมือกีตาร์คู่มหากาฬของเรานะครับ แสงมุมเดิมก็ดีแล้วค่ะพี่เอาเหรออันเดิมดีอยู่แล้วเหรอ โอเคอันเดิมก็ได้ ไม่ลงปอดครับไม่ลงปอด มีคนถามว่าลงปอดไหมไม่ลงเพราะว่าเช็คแล้วเอ็กซเรย์แล้ว อืมเออเห็นในข่าวมีคนบอกว่ากินฟาวิแล้วตาเปลี่ยนเป็นสีม่วง เท่ดีนะครับแต่ว่า ไม่เป็นไรดีกว่าถ้าอยากม่วงเดี๋ยวใส่ใส่คอนแทคเอาก็ได้ถ้าเปลี่ยนอย่างนั้นน่ากลัว สวัสดีคุณยูโรนะฮะ รอดูสามีชั่วคืนอยู่นะครับ คุณเล่นเป็นใครครับ เป็นสามีเป็นชั่วหรือว่าเป็นคืนครับ อืม น้องพาฝันบอกว่าหนูก็จะไปตรวจอ้าวหนูเสี่ยงเหรอ แต่จริงๆนะก็ถ้าเกิดว่าเสี่ยงแล้วก็ไปตรวจแล้วเจอจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องกลัวขนาดนั้นนะครับอย่าเครียดมากเพราะว่ามันก็แบบ อ๋อยูโรเล่นเป็นชั่วนะฮะโอเคอย่าเครียดมากเพราะว่า เอ่อสายพันธุ์เนี่ยอาการมันแบบไม่ได้รุนแรงมากแล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่จะลงปอดน้อยมากยิ่งถ้าใครได้ฉีดวัคซีนแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ ไม่น่ากลัวขนาดนั้นนะครับ ติดง่าย ตอนนี้คนติดเยอะมาก เห็นคนในวงการนี่ล่าสุดก็ เห็นอะตอมใช่ไหมอะตอมเพิ่งติดมิกทองระยะก็ติดเห็นพี่ยุ้ยพี่ทันก็ติด ใครอีกอะเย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 อะมากเลย ไหนพี่แทนมาเหรอ ไหนพี่แทน ไหนพี่แทน ไม่เห็นเห็นพี่แทนเลย เห็นแต่ยูโร พีพีใช่พีพีก็ติด พีพีติด อ่านี่ไงพี่แทนมาแล้วพี่โก้ติดอะไร ติดโควิดครับ แหม จะให้เล่นไปทางไหนครับพี่แทน นี่มันสาธารณะนะครับ เมื่อกี้จะบอกอะไรวะลืมเลย เออแล้วก็มีแบบมีพี่ๆนักข่าวในช่องก็ติดกันหลายคนเหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าติดอันนี้แล้วอ่ะ โอมิครอนเนี่ยมันจะมีภูมิคุ้มกันที่ค่อนข้าง แข็งแกร่งอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะก็ ถือว่า ถือว่าโอเค ถือว่าได้รับภูมิคุ้มกันแล้วก็ได้มา staycation อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ มีแบบ มีช่วง วันที่สามวันที่สี่เนี่ยเหมือนแบบไม่ค่อยได้กลิ่นได้รสชาตินิดนึง มีคนถามว่าติดมาจากไหนนะครับ ก็ ติดมาน่าจะจากที่ไปเล่นคอนเสิร์ตนะครับเพราะว่ามีช่วงปลายปีเนี่ยไปเล่นคอนเสิร์ตหลายที่เหมือนกันซึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะไปเล่นในห้างอะไรเงี้ยทุกคนก็ใส่แมสใช่ไหมแต่อย่างอย่างโก้กับบีฟเนี่ยก็จะแบบคือเราต้องร้องนะแล้วร้องแล้วมันใส่บางทีมันอาจจะไม่สะดวกก็พยายามเช็คให้ safe ที่สุดแต่มันจะมีงานหนึ่งที่เป็นเหมือนเป็นผับอะไรเงี้ยก็ อาจจะเป็นที่นั่นเพราะว่าเห็นเขาบอกว่า เปิดไทม์ไลน์มาคนติดจากที่นู่นอ่ะเยอะมากเลย เป็นผับผับหนึ่ง ขอไม่เอ่ยชื่อ นะฮะสรุปคนรู้อยู่ดีเพราะเห็นเห็นตารางงาน มีน้องน้องแฟนคลับก็ติดด้วยเหมือนกัน ใช่ เหงาไหมคะ ก็ เอ่อ ก็เหงานิดหน่อยครับ มาไลฟ์พูดคุยเล่นๆ มีใครอยากรู้อะไรไหมฮะ ถามได้นะครับ ตอนนี้คนบันเทิงติดโควิดเยอะมากเลย ถูกต้อง ถูกต้อง เราจะไม่พูดถึงสถานที่นะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นการพาดพิงเขาเกินไปว่าเรา เอ่อ ติดจากที่ไหนร้านไหน เริ่มมีอาการเนี่ย เริ่มมีอาการวัน วันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้ากลางคืน ก็อย่างที่เล่าให้ฟังก็แบบคันคันคออะไรเงี้ย แล้วคือแบบวันที่สามสิบอ่ะ ก็บอกตื่นมาวันที่สามสิบอ่ะ ต้องมีไปเล่นคอนเสิร์ตอีกที่หนึ่งที่โคราช ตื่นมาก็โทรบอกผู้จัดการวงเลยบอกว่า เฮ้ย เหมือนจะไม่สบายเลยว่ะ แบบเจ็บคอ รู้สึกแบบรู้สึกเสี่ยง รู้สึกมีความเสี่ยง ก็เลยคุยกันว่า เอ้ย งั้นก็สวอปเลย ตรวจ ตรวจสองรอบนั่นแหละ แบบเอาให้ชัวร์ว่าเป็นอะไรไหม ก็ขึ้นขีดเดียว ก็เลยออกไปเล่นคอนเสิร์ต แล้วก็คุยกับบีฟอยู่ในรถ บีฟก็บอก โอ้ อาการแบบนี้บีฟเพิ่งเป็นมาเลยเนี่ย ทอนซิลอักเสบชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปซื้อยาแก้อักเสบมากินเลยเนี่ย ซื้อซิโทแม็กมากินเลย โอ้ มั่นใจเขาฟันธงให้เรียบร้อยแล้วก็ อ๋อ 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 เพราะว่าเขาเพิ่งเป็นเมื่อกลางเดือน ก็เลยบอกว่า เออ น่าจะใช่ ซื้อยาแก้อักเสบมากิน ตอนอยู่ที่ อยู่ที่คอนเสิร์ตที่โคราชยังพูดออกมาอยู่เลยว่า รู้สึกเจ็บคอ แต่ว่าไม่ได้เป็นโควิดนะครับ ไม่ได้เป็นโควิด ทอนซิลอักเสบแน่นอนครับ เนี่ย อาการเหมือนบีบทุกอย่าง บีบบอกว่าทอนซิลอักเสบ ก็พูดเลย สรุปวันรุ่งขึ้นข่าวออกเป็นโควิด อืม เรียกว่าเห่าหอนกันเลยทีเดียวนะครับ ไหนดูสิ จริงไลฟ์คนเดียวก็เบื่อเหมือนกันนะ อืม จริงๆแล้วเนี่ย คุณหมอบอกว่า เอ่อ ถ้าอาการไม่ได้มีอะไรมาก นี่กี้ตอบคำถามนะ มีคนถามว่า ว่ากลับหรือยังอะไรเงี้ย เขาบอกว่าถ้าอาการไม่มีอะไรมากอ่ะ ก็กลับไปพักดูแลรักษาตัวที่บ้านได้แล้วนะ แต่ว่าก็คือต้องกลับไปกักตัวดูอาการต่อนะ ก็เดี๋ยวคิดว่าเนี่ย เดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะกลับไป Home Isolation อ่า มีคนถามว่าอยู่โรงพยาบาลทำอะไรบ้างนะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ กิน นอน ดูทีวี เล่นเกม อืม เคยฟังเพลงพี่ขนมจีนไหมคะ เคยสิครับ เพลงของเคยฟังนานแล้วนะครับ อืม ปางเสน่หาปิดกล้องแล้ว ยังไม่ปิดนะครับ ยังไม่ปิดกล้องกำลังแบบอยู่ในช่วงถ่ายทำแต่ก็เบรกนิดหน่อย แต่เชื่อว่าน่าจะไม่เบรกยาว เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งอาการก็น่าจะดีขึ้นแล้วนะครับ เอานี่แล้วกัน เอาก้าวเนี่ยแหละมาพูดคุยหน่อยแล้วขึ้นมาเอ่ออัปเดตหน่อยครับว่าวง Rooftop เป็นยังไง ต้องพักถึงเมื่อไหร่ แล้วเดี๋ยวจะมีงานอะไรอีกไหม ขอบคุณพี่ออฟนะครับ พี่ออฟเป็นช่างตัดผมที่มือฉกาจที่สุด แต่ว่าไม่ได้ตัดผมกับพี่ออฟนานมาก เพราะว่าคิวไม่ตรงกันเลยนะครับสวัสดีก้าวครับฮัลโหลไหนพูดสิฮัลโหลก้าวพูดสิทำไมฉันไม่ได้ยินแกนะคนชั้นนำถูกต้องนี่คือคนชั้นนำก้าวเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในทุกทุกงานทุกสถานการณ์ของ Rooftop นะฮะเนี่ยทุกคนบอกว่าก้าวไม่มีเสียง ก็คืออยู่ทุกคอนเสิร์ตอยู่ทุกงานแล้วก็อยู่ตั้งแต่ต้นจนจบตลอดในวงเนี่ยเริ่มตั้งแต่แบบโอ้ถ้าเริ่มตั้งแต่อูอ่ะมือเบสอ่ะนัดกันโอ้โหคนติดกันหลายคนนะฮะก้าวเป็นผู้ผู้อยู่รอดนะฮะตอนนี้ก็ยังรอดอยู่ใช่ไหมครับอ้าวก้าวไปแล้วก้าวไม่มีเสียงอะไรน่ะฮู้ฮู้พี่ก้าวก็คือแมวเก้าชีวิตถูกต้องอืม มีใครอยากรู้อะไรอีกไหมฮะ ก็มาอยู่โรงพยาบาลแต่ตอนเนี้ยเอาจริงๆเห็นวันนี้คุยกับคุณหมอเขาบอกว่า ยอดสูงมากๆแล้วก็ เตียงหายากมากตอนนี้คือเต็มแบบ เต็มสุดๆนะฮะเพราะฉะนั้นก็ อยากให้อวยพรให้ทุกๆคนโชคดีนะครับ ไม่ติดคือดีที่สุด คือจะบอกว่าติดก็อย่าไปอย่าไปเครียดมากมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแต่ยังไงไม่ติดก็ดีกว่านะ เราจะได้ไม่ต้องแบบ วุ่นวายหาโรงพยาบาล หา เอาก้าวบอกมาละไหนลองดูที่มีเสียงบ้าง
อ่าได้ยินแล้ว
แม่ อ๋อไปถอดแว่นใส่คอนแทคมามาโถเอ้ย
พี่โก้เป็นไงครับ เปล่า เมื่อกี้แมลงบินมาเข้าตาตรงนี้ แล้วก็ไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ
อ๋อตอนนี้ดีแล้วใช่ไหมฮะ
ได้ยินแล้วครับตอนนี้ชัดเจนดี
คุณคือบุคคล
เมื่อกี้จะอัปเดตอะไรนะครับ
ที่ ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ
แนะนำเลยครับเอาเหล้าล้างไปเลยครับอย่าไปหยอง
เดี๋ยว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 
<laughs>
อันนี้อาการก็ยังโอเคอยู่ใช่ไหมยังไม่ติดเนาะ
สบายมากครับผม
เราต้องกักตัวป่ะ
กักตัวอยู่ครับพี่
อ๋อแล้วตรวจ เอ ที เค ตลอดป่ะ
ทุกวัน
อ๋อทุกวันนี่หมายถึงตรวจ เอ ที เค เหรอ
กินเหล้าทุกวันเลยครับ <laughs>
เออ ทุกคนครับนี่คือเอ่อเป็น คนดูแลวง Rooftop นะครับเวลาไปทัวร์คอนเสิร์ตไปอะไรเงี้ย ก็ก็คือก้าวเนี่ยแหละจะเป็นคนที่ ดูแลเราตอนประมาณช่วงแรกๆแล้วพอเวลาผ่านไปสักพักตอนเริ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนพวกเราดูแลมันนะครับผม ไหนไหนก้าวมีอะไรอยากจะเอ่อเตือน ทุกคนไหมให้ระวังตัวให้อะไรหน่อยไหม
ให้ระวังตัวนะครับแนะนำแนะนำผลิตภัณฑ์ครับนี่ครับ ซื้อมาใช้ได้ครับ แต่ว่าต้องกินอาหารเสริมด้วยนะ ko_vasin ช็อตนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะ ใช้สำหรับเคลือบโพรงจมูกแล้วก็ก่อนใส่แมสอีกทีหนึ่งนะ เพิ่มความมั่นใจนะครับไหนเอาผลิตภัณฑ์เรามาหน่อยสิพี่ เงียบไปแล้วฮะ ตอนนี้คือเสียงมันหายไปแล้ว
ฮัลโหล
ฮัลโหลมาแล้วพี่ได้ยินแล้ว
เออตะกี้สายเข้า
อ๋อโอเค เอาโควะโควะมามามานี่หน่อยสิเราต้องกินอาหารเสริมก่อนบำรุงภายในร่างกายแล้วเราก็ ใช้ผลิตภัณฑ์นี้เคลือบ เป็นสารเคลือบจมูกก่อนใส่แมสเนอะ ก่อนที่เราจะออกจากบ้าน
อืม
จะเสริมภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันได้ดี
อืม ดีครับ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นไหมครับ ของทางพี่
ของท่านของโควาซินช็อตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีครับผม มีตอนนี้มีเอ่อ ซื้อสองกล่องเหลือแค่พันห้าร้อยห้าสิบบาทนะฮะก็เข้าไปติดตามในเพจโควา Official ได้เลยนะครับ
เหยียดเค
นี่เรามาขายของเหรอเนี่ย
<laughs> ก็ต้องมีบ้าง
เดี๋ยวปีนี้มีมีโปรโมชั่นอีกเพียบเลยนะฮะ
เนี่ยครับ ก็ไปกดไลค์กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นใหม่ๆออกมานะครับ
ใช่แล้ว ไม่ได้ใส่
พี่โก้ออก ไหนนะมีคนถาม
นานมาก
พี่โก้พี่โก้พี่โก้ออกโรงพยาบาลวันไหนมีคนถาม
ก็ถ้าไม่มีอะไรแบบผิดพลาดคิดว่าอาจจะเดี๋ยวพรุ่งนี้แหละจริงๆเขาบอกวันนี้ก็ก็กลับไปกักตัวที่บ้านได้แล้วแต่แต่แบบเอาเอาชัวร์อยู่อยู่อีกวันหนึ่ง
ไอ้บีไอ้บีมันกลับกลับไปแล้วอะนะ
ใช่ใช่ มีคนถามว่าพี่เป็นอะไรอ๋อพี่เป็นโควิดครับ ใช่แล้วนี่ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะอันนี้คือชุดโรงพยาบาลนะครับ เป็นชุดโรงพยาบาลที่แบบอยากจะรีวิวมากเลยใส่โคตรยาก แบบ จะจะจะถอดใส่ให้ดูก็ตลกนะอย่าเลย แต่ว่า มันมันมีความซับซ้อนมากนะฮะของโรงพยาบาลนี้นะครับผมใครมาแล้ว ถ้าเกิดว่าใคร ติด แล้วมีโอกาสได้มาโรงพยาบาลนี้ แล้วใส่เสื้อเขาไม่เป็นนะฮะ ดี เอ็ม มาถามได้นะครับผม
เนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัปเดตก่อนไหมฮะวง Rooftop ตอนนี้ งานวันที่สิบห้าเราก็เลื่อนไปก่อนเนาะแล้วก็
อืม
เดี๋ยว จะ ถ้าเกิดว่าจัดได้เนาะตอนนี้ฮะมันจะมีงานอยู่คือ ให้ทุกคนไปเข้าในในในกลุ่มแฟนคลับของของ Rooftop ไว้นะครับเราจะ เราจะแชร์ในนั้นเป็นที่แรกเนาะ มันจะมีแค่หนึ่งรอบมันจะกำจัดไอ้จะมันจะจำกัดแค่หนึ่งร้อยคนเนาะ มันจะเป็นงานเหมือนแบบ งานแสดงแสงสีเสียงอะครับแล้วก็ ในห้องต่างๆเนาะแล้วก็สุดท้ายเราจะมาเจอกันในห้องที่ คอนเสิร์ตของพวกเราเนาะ
อืม
ยี่สิบสาม มกราเนาะถ้าถ้างาน
ถ้าจัดได้เนาะถ้างานจัดได้
เราก็จะอ้างอิงจากประกาศวันพรุ่งนี้ของรัฐบาล ก็รอแต่เพราะว่าตอนนี้เขายกระดับมาตรการในการป้องกันโควิดเนาะ
อ่า
ห้ามรวมกลุ่มเกินเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ
อ๋อขอบคุณครับ มีคนอุ้ยมันหน้าซูมขนาดเนี้ย มันหน้ามันซูมขนาดเนี้ย
เออมันซูมมากๆคือไม่รู้ทำไง
มีคน ให้ น่าจะเป็นเอ่อคุณพิชัยจิราธิวัฒน์นะฮะพี่เต้งส่งอาหารมาให้นะฮะ
พี่เต้งเหรอ
เอออ่ะไหนส่งมาให้นะ
มีคนถามว่าใบ้หน่อยที่ไหน
ใบอะไรที่ไหน
งานเราจะจัดที่ไหนจัดที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ จัดที่เซ็นทรัลเวิลด์
โอ้นี่นะฮะอาหารจากพี่เต้งนะครับ รีวิวให้เขาก่อนรีวิวให้ในไลฟ์เนี่ยแหละ
ทำไม ทำไมทำไมข่าวที่ผมซุบซับทำไมมันดังขนาดนี้เลยฮะตอนนี้
ครับอะไรวะ
<laughs> ซุบซับมาไงพี่วันนั้น <laughs> ผมกำลังซุบซับอยู่อ่ะ มันดังมากเลยอะตอนมีคนแซวผมแบบ เยอะ
ไม่รู้คุณไป อะไรล่ะ นี่คืออาหารจากร้าน Spaghetti Factory นะครับ ก็มีอยู่ในเซ็นทรัลแทบจะทุกสาขานะครับก็สามารถไป รับประทานกันได้นะครับ
อร่อยมากเนี่ย
เดี๋ยวให้ก้าวซุบซับ
ซุป มันมันคือมันทำไมมันแพร่ไวขนาดนี้ซุปซับเนี่ย
แพร่ไวพอๆกับโอมิครอนเลยนะครับ
ใช่ ผมไม่คิดว่าผมไม่คิดว่าข่าวมันจะหลุดไปขนาดนี้
มีคนถามว่าสรุปพี่ก้าวห้อยพระอะไรครับเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวจะลงให้ดู ติดตามไว้ครับเดี๋ยวจะลงใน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  ไอ จี Story ให้ดูว่า ห้อยหลวงพ่อมาเวลอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มาเวลอะไรวะ
<laughs>
เออ โอเค มาอัปเดตให้ทุกๆคนได้ รู้กันนะครับว่าอาการเป็นยังไงแล้วก็ เดี๋ยวอาจจะออกจากโรงพยาบาลไปกักตัวที่บ้านต่อแล้วเดี๋ยวเมื่อไหร่ที่แบบ พร้อมกลับมาทำงานอะไรยังไงจริงๆก็ เดี๋ยว แจ้งให้ทราบ นะครับ ก็ขอโทษทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องด้วยนะฮะไม่มีใครอยากติดโควิดนะฮะ เออเก้าก็ฉีดสี่เข็มนี่หว่าใช่ป่ะ
ใช่ใช่พี่
อ๋อแต่บีฟก็สี่เข็มเหมือนกันอ่ะมันก็ไม่ต่างหรอก
แต่แต่ แต่แต่ไอ้บีมันมันมันหลายอันไง
บีฟมันฉีดมั่ว
มันสามข้อ เออ แต่ผมมันจะมันจะเบิ้ล เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สองไงเป็นโมเดอร์นากับโมเดอร์นารอบหลังเนี่ย
อ๋อ เออดีแล้วดีแล้ว
มันก็อาจมันก็อาจจะแบบแข็งแรงนิดนึงมั้งฮะ แต่แต่พี่หยางเขาก็สามเข็มเองนะฮะเขาก็สดชื่นดีเขาบอกว่าเมื่อเช้าเขาพิมพ์หาผม
ใช่พี่กี้ พี่กี้ก็ไม่ติด
ใช่เขาพิมพ์หาผมบอกว่า เหล้าเบียร์นี่มันสุดยอดจริงๆเมื่อเช้าเขาพิมพ์หาผม
ใครใครที่ดูอยู่ถ้าเอ่อยังเป็นเยาวชนนะฮะอย่าไปฟังผู้ชายคนนี้มากนะครับผม
เขาพิมพ์ไลน์มา พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นพูดเป็นงั้นแหละฮะเผื่อเผื่อเผื่อสปอนเซอร์ Regency จะเข้า
อยากได้ใช่ไหม
อยากได้
เออครับผมก็
เติ้ลก็ไม่ติดนะ
อืมเนี่ยแหละเติ้ลพิกกี้แล้วก็ก้าวเนี่ยสามคนนี้รอดอืมเอาล่ะไปเล่นเกมแล้วดีกว่า
โอเคครับ เจอกันใน อาร์ โอ วี
ฮะเราจะไป Supreme Conqueror ครับเหลืออีกเก้าดาวเท่านั้นนะครับเราจะไปลุยกันต่อนะครับถามว่าเป็นโควิดได้อะไรนะได้ไต่แรง อาร์ โอ วี นะครับโอ้
มีเวลาไต่แรงทั้งวันเด้อ
โอเคก็เดี๋ยวไว้มาอัปเดตโอ้เจ็บมาอัปเดตใหม่แล้วกันนะครับเจอกันนะฮะทุกคนขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับระวังตัวนะไม่ติดคือดีที่สุดนะครับ
โอ เค
บายเก้าโชคดีเจอกัน
บ๊ายบายพี่เจอกันครับ
ตอบ inter fan คืออะไรเอ่ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
เมื่อกี้เหมือนจะมีคนพิมพ์
ไหน inter fan คือใคร
มันจะเลื่อนไปดูยังไงเหรอครับในนี้ทำไม่ เป็นนะ
inter fan คือ
มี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 ฝรั่งเข้ามาเมื่อกี้เขาก็ถาม
Hello mister Hello how are you ให้ speak English show เหรอฉัน speak English ไม่เก่งหรอกไหนไหนไหนเอามันมีคนมีคนอินโดเหรอ
นี่ไงนี่ไง
Hi I got COVID but it's fine don't worry Luckily I got the kind that's not so severe um and um I'm I think I'm going getting out of the hospital maybe tomorrow อ่าอะไรอีกอะให้พูดอะไรอีกอะ <laughs> Uh, I'm from Thailand. This is my band manager. He's so lucky he didn't get COVID.
<laughs>
My English my English is so so not so good.
อ่ะ นั่นแหละ Today is your birthday, please wish me. My name is Fishy F E E S H I อ่านว่า Fish Fish Fishy อ่ะ Fishy หรือ Fishy Fishy
ใครพิมพ์อะไรมา
I'm gonna assume it's
ไม่เห็นใครพิมพ์เลย
pronounced Fishy แล้วกันนะ Happy birthday, Fishy.
ถูกเปล่าพี่โก้
Wish you all the best and um, be happy, be healthy, and be lucky in everything. Hope it's the best year of your life. Happy birthday.
เขาเป็นคนจีนเหรอเห็นบอกว่ามีคนบอกภาษาจีน
โอเค นะ น่าจะครบถ้วนแล้วนะ Farisha Farisha โอเค Happy birthday, Farisha. I gotta go now. See you next time. I don't know how to speak Malaysia. I'm so sorry. But I'll try next time. All right. Thank you, everyone.
พี่โก้ พูด
Thank you for staying.
เก่ง อ่ะ
What did you say? Gao. Say it again.
เขาบอกเขาบอกว่าพี่โก้พูดภาษาไทยเก่งมากค่ะผมอ่านอยู่
ใช่แล้วนี่ผมพูดภาษาไทยและภาษาอังกฤษไปด้วยกัน อะไรกันครับเนี่ย
ไปทุกคนครับแยกย้ายครับ
I gotta go. I have a war to conquer. ก็คือเกมนะฮะ เดี๋ยวไปละ เจอกันทุกคนนะฮะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย ขอบคุณทุกคนครับ